สวัสดีครับ พบกับ เรียล รีวิว นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยจะมารีวิวอีกหนึ่งสุดยอดโน้ตบุ๊กตัวพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใครนะครับ อย่าง MSI Stealth 16 Mercedes-AMG Motorsport ชื่อยาวและเท่มากๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยร่วมกับทาง Mercedes-Benz AMG นะครับทำขึ้นมา จะมีความน่าซื้อแค่ไหนนะครับ ไปติดตามชมกันต่อกันได้เลย สำหรับ เอ็ม เอส ไอ นะครับเขาก็มีการนำเสนอในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กที่เป็นซีรีส์ Stealth เนี่ยการหลายรุ่นเลยนะครับมันจะเป็นตัว Stealth สิบสี่ Studio นะครับ สิบหก Studio แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวพิเศษนะครับ ตัว Limited Edition นะครับ ที่ทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาเป็น partner ร่วมกับตัว Mercedes-Benz AMG ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแข่งแล้วก็ตัวแรงเลยนะครับ โดยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดจากตัว Stealth สิบหก Studio มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัว cosmetic ภายนอกหน้าตาสีสันเนี่ยให้มีความเป็น เอ็ม เอส ไอ X กับ เอ เอ็ม จี อ่ามันดูเท่แล้วก็ดูดีมาก ๆ เลย ส่วนตัวสเปคเองนะครับก็ถือว่าให้ใหญ่ใส่เต็มไม่ว่าจะเป็นตัว ซี พี ยู ที่เป็น ไอ เก้า การ์ดจอเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แรมก็ สามสิบสอง เอส เอส ดี ก็ สอง เท แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าเป็น OLED สี่ เค ที่สวยงามมาก ๆ เลย ทั้งเรื่องของการทำงานทั่วไปความบันเทิง หรือว่าการเล่นเกม กับราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม เพราะว่านอกเหนือจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ที่พรีเมียมดูดีแบบนี้ยังได้เรื่องของของเล่นมากมายด้วยว่าจะเป็นพวกเมาส์ แผ่นรองเมาส์นะครับอะแดปเตอร์ สายรัดผ้าเช็ด กระเป๋าใบเล็กและอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันอีกทีหนึงแล้วกัน สำหรับตัวสเปคเต็มๆนะครับของ MSI Stealth สิบหก เครื่องนี้นะครับ ก็บอกเลยว่ามันมีความแรงเหนือชั้นอย่างกับรถ Mercedes-Benz AMG จากอะไรบ้างนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับทำงานแบบ Hybrid Core สิบสี่ Core ยี่สิบ Thread นะครับ เอาว่าแรงเลื่อนแน่นอน ที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน ทดสอบแล้วดีจริงอะไรจริง ส่วนตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ มีแรมการ์ดจอ แปด กิกนะครับ แล้วก็มีค่า ที ที พี นี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ ตาม form factor ของเขา ตัวแรมนะครับก็จะได้เป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า ตัว Storage ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอย ทู NVMe PCIe Gen สี่ ความจุ สอง เทราไบต์ เรียกว่าไม่ต้องอัปเกรดอะไรแล้วนะครับ หรือจะเฟือ หน้าจอ Sizing สิบหก นิ้ว Ratio สิบหกต่อสิบ แล้วก็ความละเอียดจะเป็น สี่ เค หรือว่า Ultra เอช ดี Plus สาม มแปดสี่ศูนย์คูณสองสี่ศูนย์ศูนย์ พิกเซล ส่วน refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ อ่าก็ถือว่าอาจจะแบบธรรมดาไปนิดนึงเนาะส่วนอื่นนะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก อี นะครับมีส่วนของตัว Thunderbolt สี่ แล้วก็พอร์ตอื่นๆก็ครบครันมากมาย Windows สิบเอ็ด Home สามารถใช้งานได้ทีเลย แล้วก็ตัวนี้จะ bundle ในส่วนของตัวชุดโปรแกรม Microsoft Office มาให้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าจัดเต็มคุ้มค่ากับราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ต้องบอกว่าราคาเหมาะสมกับสิ่งที่เราได้กลับมา ในส่วนของตัวจุดเด่นนะครับที่ผมได้ลองเล่นมาแล้ว ซึ่งก็ชอบมากๆเลย อยากจะมาแชร์กันนะครับ อย่างแรกเลยของเครื่องนี้นะครับ ก็คือความพิเศษความ Exclusive ของตัวเครื่องกับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ร่วมกับทาง AMG Motorsport เครื่องนี้นี่เอง ก็เรียกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่มันไม่เหมือนใครนะครับ ไม่ซ้ำใคร ถ้าใครชื่นชอบโน้ตบุ๊กที่มันพิเศษเหนือชั้น แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับรุ่นเนี่ยถือว่าน่าซื้อที่สุดแล้วณตอนนี้ ตัวเครื่องเองนะครับก็จะมีความบางและเบามากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปสำหรับสายที่เน้นแรงเน้นลื่นนะ ตัวนี้บางแค่ สิบเก้าจุดเก้าห้า มิล และเบาแค่ หนึ่งจุดแปดแปด กิโลกรัมเท่านั้น ต่อมานะครับก็จะเป็นของตัวสเปคความแรงต่างๆนะครับ จากตัว ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่แรงลื่นขึ้นที่สุดก็ว่าได้นะครับ ต่อมาสเปคอื่นนะครับก็จะได้ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ตัว Storage เอส เอส ดี สอง เท ก็เรียกว่าไม่ต้องอัปเกรดแล้วนะครับ เหลือจะเฟือจริงๆในการใช้งาน ต่อมานะครับก็คือตัวหน้าจอเป็น สี่ เค OLED มันสวยอะเล่น YouTube ดู Netflix นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมว่ามันเป็นหน้าจอที่ Perfect รุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ในการแสดงผล ส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นตัวฟีเจอร์และพวกตัว gaming นะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็น Steel Series นะครับ มีไฟ Per Key อาร์ จี บี คีย์บอร์ดต่างๆ ถือว่ามี ดี เอ็น เอ ของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นตัวบนๆด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของตัวระบบ Biometric นะครับ สแกนนิ้วมีนะครับ สแกนหน้าก็มีเลือกใช้งานได้ตามความต้องการเลย อีกทั้งนะครับในส่วนของตัวเว็บแคมเองเนี่ยก็จะเป็นแบบ Full เอช ดี คมชัดกว่าเว็บแคมทั่วไป พร้อมกับมีชัตเตอร์ในการเลื่อนเปิดเลื่อนปิดอีกด้วย แล้วก็ในแง่ของการที่จอสวยแล้วนะครับระบบเสียงก็จะเต็มเป็นลำโพง หก ตัวนะครับ Dyna Audio คือบอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่เสียงดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับในการที่เราเอาไปทำงานความบันเทิงหรือว่าการเล่นเกมต่างๆ เสียงดีจริงอะไรจริงสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับก็ถือว่าใช้งานได้อย่างยาวนานเลยนะครับในการดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับทดสอบออกมาแล้วนะครับใช้งานได้ยาวนานประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนิดๆก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ทั้งแรงแล้วก็แบตอึดอีกด้วย การรับประกันนะครับก็จะเป็นแบบ สาม ปี โดย หนึ่ง ปีแรกนั้นนะครับก็จะเป็นประกันแบบ ทั่วโลกด้วย ก็เรียกว่ามั่นใจเลยเรื่องของบริการหลังการขายจากทาง เอ็ม เอส ไอ ได้อย่างแน่นอน ปิดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อที่ครบครันทั้งแบบไร้สายนะครับ Wi-Fi หก อี ส่วนแบบมีสายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่บางและเบานะครับที่ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Thunderbolt สี่ นะครับ Full Function ด้วย LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี Type A สามจุดสอง ก็มีมาให้นะครับ Micro เอส ดี Card Reader ก็มีมาให้ ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัวเก่งเนี่ยที่น่าซื้อที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กพิเศษไม่เหมือนใครในราคาที่เหมาะสมสมราคาของเขา คราวนี้ก็มาถึงข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอนี่แหละ จอ สี่ เค เนี่ยมันก็ดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าได้สัก สองจุดสอง เค และ refresh rate เนี่ยสัก หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ผมว่าน่าจะเหมาะสมกว่าในการใช้งานแบบอเนกประสงค์ ซึ่งนะครับมาส่งผลให้เนี่ยเวลาที่เราเอาไปเล่นเกมเนี่ยบางเกมเนี่ยมันรัน สี่ เค แล้วมันตึงเกินไปหน่อย แนะนำว่าในการเล่นเกมจริงๆเนี่ยปรับเป็นสัก สองจุดห้า เค เนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมเลยกำลังดีกับภาพที่สวยแล้วก็ frame rate ที่ลื่นนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ card reader นะครับ ตัวนี้จะเป็น Micro เอส ดี Card Reader ถ้าเราได้เป็น เอส ดี Card Reader ตัวเต็มเนี่ยมันก็น่าจะเหมาะกว่าดีกว่า เพราะว่าเวลาที่เราถอดการ์ดกล้องออกมาเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้เลย Micro เอส ดี Card เนี่ยมันเหมาะกับพวก Action Cam หรือว่าโดรนซะมากกว่านะครับ ก่อนเริ่มการทดสอบต่างๆนะครับ ผมพามาดูตัว MSI Center ก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวซอฟต์แวร์ Utility ของเขานะครับ เรียกได้ว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ว่ารุ่นนี้พิเศษนะครับ จากการที่มันเป็น Mercedes-AMG นะครับ แน่นอนนะครับ เขาจะมีธีมของเขานะครับ ว่าเป็นรูปทรงนะครับ รูปแบบที่เป็น Motor Sport เฮ้ย ตั้งแต่ตัวที่เป็นฟีเจอร์นะครับ แบบนี้ในส่วนของตัว User Scenario ในการปรับโหมดต่างๆ Smart Auto นะครับ แล้วก็นี่ Performance เขาเลือกใช้เป็นคำว่า Sport นะครับ Comfort Silent นะครับ มันจะมีลูกเล่นนิดหนึ่ง แล้วก็ Eco แน่นอนในการทดสอบของเราจะเป็นใช้โหมด Sport นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเราจะเลือกเปิดเป็นตัว Must Switch ด้วยนะครับ โหมดนี้นี่เอง แต่เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน Monitoring นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ธีมแบบนี้เหมือนกัน อื่นๆก็จะเป็น Live Update ก็เรียกว่าเขาใช้เรื่องของตัวลวดลายสีสันนะครับ ล้อไปกับตัว MSI Stealth 16 Mercedes-AMG Motorsport เรียกว่าเข้ากันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ผมกดก่อนปุ๊บ เปิด Must Switch นะครับ ต้อง reboot หนึ่งครั้ง ทดสอบ Export ไฟล์วิดีโอ สี่ เค High Quality เวลา ห้า นาทีนะครับ มาดูความเร็วความแรงกัน แน่นอนก็คือว่ายิ่งใช้เวลาน้อยก็คือยิ่งแรงนั่นเอง โอเค ผมลองกดดูเลยนะ Export ปุ๊บ ปั๊บ โอเค ก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็นตัว Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอก็จะเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แน่นอนในการเล่นเกมเนี่ยมันเร็วแรงอยู่แล้ว ซึ่งปกติแล้วนะครับ ไฟล์นี้ ห้า นาทีเนี่ยถ้าประมาณต่ำกว่า สอง นาทีเนี่ยก็ถือว่าเร็วมากๆแล้ว แต่ว่าดูและนะครับ เอ็ม เอส ไอ เครื่องนี้ เฮ้ย น่าจะใช้เวลาไปประมาณ หนึ่ง นาทีเท่านั้นเอง ก็เรียกว่าจากตัว ซี พี ยู นะครับ ทั้ง ไอ เก้า นะครับ จากตัวการ์ดจอ จาก แรม สามสิบสอง กิกนะครับ เอส เอส ดี ก็ความเร็วสูง สอง เทราไบต์ ทุกๆอย่างเนี่ยทำให้มันเหมาะเลยสำหรับคนที่เอาไปทำงานสาย Creator จอก็เป็น OLED นะครับ อย่างเช่นการตัดต่อไฟล์ Process ไฟล์ Export ไฟล์วิดีโอแบบนี้นะครับ โอ้ เร็วมากจะเสร็จแล้ว โอเค ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่ง นาทีกับอีก สอง วิเท่านั้นเร็วมาก ทดสอบเล่นเกม PUBG นะครับ ตอนนี้ผมก็ปรับสุดหมดทุกๆอย่างเลยนะครับ เป็น Ultra แต่ว่าตัว Resolution เนี่ย ผมเนี่ยปรับเป็นในส่วนของ สองจุดห้า เค เพราะว่าถ้าปรับเป็น สี่ เค เนี่ย ส่วนตัวนะ มันตึงเกินไป frame rate ที่ได้เนี่ย มันก็จะต่ำเกินไป มันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่แน่นอนจากการที่จอเนี่ยมันเป็น OLED นะครับ ก็จะเห็นว่าสีสันเนี่ยมันสดใสสดใสนะครับ เกมเดียวกันแท้ๆ แต่ว่าภาพที่ออกมานั้นแบบมันสวยอ่ะ มันดูดีอ่ะ มันน่าเล่นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ frame rate ในตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกลบแล้วกัน บอกเลยว่ามันลื่นแบบลื่นมากๆนะครับ ในการเล่น PUBG ทดสอบกันต่อนะครับกับเกม Forza Horizon ห้า นะครับ ตอนนี้แล้วก็ขับ Benz เอ เอ็ม จี อยู่นะครับ ปรับสุดหมดทุกๆอย่างเลยนะครับ เป็น Extreme แต่ว่า Resolution เนี่ยผมเลือกปรับเป็น สองจุดห้า เค นะครับ ก็เรียกว่าปรับเป็น สี่ เค มันก็ frame rate จะ drop กว่านี้ไปหน่อยเนาะ frame rate ที่ได้ในตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อย บวกนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าลื่นไหลไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกเลย แน่นอนเกมขับรถนะครับ ไม่ควรจะกระตุกแม้แต่นิดเดียวเลย ซึ่งในส่วนของตัว เอ็ม เอส ไอ เครื่องนี้ก็ทำได้เป็นอย่างดีนะ โอเค เดี๋ยวไปดูพวกกราฟเกมต่างๆกันดีกว่านะครับ มาดูกันต่อที่ผล test ต่างๆนะครับ เริ่มตัว Cinebench เลยนะครับ ไอ ยี่สิบสาม นะครับ คะแนน multi-core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเก้า single core อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ก็ถือว่าแรงสมเป็นตัว Core ไอ เก้า แบบไม่ต้องสงสัยนะ ถัดมานะครับ พี ซี Mark สิบ คะแนนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสี่สิบแปด คะแนน มัน ซี พี ยู Desktop เครื่องใหญ่ๆ ชัดๆ นะครับ ทรี ดี Mark นะครับ ตัวคะแนนการ์ดจอ หนึ่งหมื่นสองพั พันหกร้อยแปดสิบหก คะแนน นี่ก็เป็นแบบ สี่พันเจ็ดสิบ แรงจริงอะไรจริงนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เอส เอส ดี ก็แล้วกันนะครับ ความเร็วในการอ่านอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที ในการเขียนอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ เมกะไบต์ต่อวินาที เร็วแรงมาก เรียกว่าความจุก็เยอะนะครับ แล้วก็เร็วมากๆอีกด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวอุณหภูมินะครับ ในการทดสอบ Benchmark นะครับ เล่นเกมใช้งานทั่วไปนะครับ อุณหภูมินะครับของ ซี พี ยู ที่ร้อนที่สุดแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจได้ มันก็เป็นปกติของ Intel เลิกทำใจได้แล้วนะครับ แล้วก็ในการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ธรรมดามากๆเลย ตัวการ์ดจออันนี้ก็อาจเรียกว่าแอบร้อนนิดหนึ่งเนาะ อุณหภูมิจะอยู่ที่สูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง องศาเซลเซียส ส่วนถ้าใช้ทั่วไปก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็เข้าใจได้ เพราะว่าผมเองก็ตั้งใจแหละให้มันพยายามร้อนร้อนที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวเครื่องเองก็ยังนิ่งแล้วก็เสถียรเป็นอย่างดี ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ ทดสอบด้วยการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดเสียงลงมา ลดแสงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เรียกว่าปั้นซะหน่อยนะครับ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที อ่า ก็ถือว่าแบตอึดใช้ได้นะ เมื่อเทียบกับความแรงที่เราได้รับมานะครับ ปิดท้ายกับในส่วนของตัวการทดสอบหน้าจอนะต่างๆ เริ่มจากตัว Color Gamut ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าจอโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าคุณภาพสูงเอาไปทำงานแบบมืออาชีพแบบสบายๆเลยทีเดียว ดีไซน์โดยรวมนะครับของ MSI Stealth 16 Mercedes-AMG Motorsport รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่ามันสวยแล้วก็ถูกใจผมมากๆนะครับ สีสันภายนอกเนี่ยจะชื่อว่า Selenite Grey นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสีที่สวยงามไม่ซ้ำใครเลย ออกเป็นสีเทาๆด้านๆนะครับ วัสดุเองเนี่ยก็จะเป็นแมกนีเซียมอลลอย เฮ้ย มันเจ๋งนะครับ มันบางแล้วก็มันเบาและก็ยังทนทานอีกด้วยนะครับ ตัวฝาหลังเองนะครับก็จะเป็นโลโก้ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็โลโก้ Benz แล้วก็เขียนว่า AMG Motorsport นะครับ ก็เรียกว่า Finishing นะครับ ดูดีมากๆนะครับ แล้วก็มุมฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ Dragon Shield ของทาง เอ็ม เอส ไอ ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอีกหนึ่งจุดด้วยกัน ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นไฟนะครับ พร้อมกับลวดลายแบบธงลายหมากรุกอะ่ะ แล้วก็มีคำว่า Stealth ตรงนี้อยู่ โห สวยนะ เวลาเปิดเครื่องไฟก็ติดขึ้นมา หน้าจอนะครับ มันพับเองก็จะสามารถกางได้ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะเห็นเลยถึงตัวความบางแบบนี้นะครับ ด้านล่างก่อนกันแล้วกัน เพราะว่ามันจะมี detail อยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของช่องนะครับ เทอากาศเย็นเข้าไปขนาดใหญ่เลย พร้อมกับมีโลโก้อยู่นะครับ เป็น Mercedes-Benz แล้วก็ AMG Motorsport ตรงนี้อีก ส่วนยางรอง เฮ้ย เขาทำเป็นลายหมากรุกด้วยในส่วนนี้ สวยดีนะครับ เรียกว่าเก็บงานทำการบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว มาดูที่ด้านในตัวเครื่องกันต่อนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นถึงลวดลายต่างๆ ที่มีความเป็น เอ เอ็ม จี แบบชัดเจนมากๆนะครับ แน่นอนอย่างแรกเลยตัวหน้าจอที่ขอบบางเฉียบนะครับ พื้นผิวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ glossy มีความเป็นกระจกอยู่ แต่ก็ถือว่าไม่ได้สะท้อนแสงมากจนเกินไปนักนะครับ ด้านบนเองก็จะเป็นเรื่องของตัวชุดกล้องเว็บแคม Full เอช ดี นะครับ มีชัตเตอร์ในการเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ มีไมโครโฟนอยู่นะครับ แล้วก็มี ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวชุดโมดูลกล้องตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าทำลวดลายธงหมากรุกอีกแล้ว ดูเท่ดี ถัดลงมานะครับ ตรงนี้ใต้หน้าจอโลโก้ก็จะเป็น เอ็ม เอส ไอ แล้วก็โลโก้ Benz เอ เอ็ม จี ตรงนี้อีกแล้วนะ ถัดลงมานะครับกับในส่วนของบริเวณคีย์บอร์ดเหนือคีย์บอร์ดด้วยกัน เขามีการทำการเรียกว่าฉลุยิงเลเซอร์ลงไปเป็นคำว่า เอ เอ็ม จี เฮ้ย คือเรียกว่างานต่างๆเนี่ยถือว่าใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ จะพบกับตัวคำว่า Steel Series ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวคีย์บอร์ดแหละ คีย์บอร์ดก็เรียกว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เป็น gaming ตัวจริงนะครับ ในการกดต่างๆนะครับ Anti Ghost N Key Lower รวมไปถึงมีตัวไฟแบบ Per Key อาร์ จี บี ด้วย เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ผ่านทางตัว Steel Series จี จี เออ แล้วก็ sync กับพวก Gaming Gear ต่างๆ ได้อีกด้วยเนาะ มี numpad มาให้นะครับ ก็ดีไซน์ก็จะมีความแคบๆหน่อย แต่ก็ถือว่ากดได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงเป็นกิมมิคนะครับ ปุ่มเนี่ยก็จะมีความเป็นสีเงินนะครับ แตกต่างจากปุ่มอื่นๆ feel แบบรถยนต์เลยในส่วนนี้ แล้วก็มีไฟนะครับ สีส้มก็การ์ดจอแยกทำงาน อ่า สีขาวก็เป็นการ์ดจอ on chip ทำงานนั่นเอง สุดท้ายตรงตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็น Space Bar จะมีความลายธงหมากรุกอีกแล้วนะ touchpad นะครับ ก็จะเป็นขนาดใหญ่ ดีไซน์ก็เรียกว่ากดได้เป็นอย่างดี แม่นยำเลยแหละ ไม่เล่นเกมเนี่ย ผมว่าใช้ touchpad ก็เหลือๆแล้ว รองรับพวก multi creature ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีแล้วกันในส่วนนี้นะ มุมนี้นะครับก็จะเป็น Fingerprint แยกออกมา เราจะเลือกสแกนนิ้วหรือสแกนหน้าก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวลำโพงนะครับ Dyna Audio เรียกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับ รถไฟฟ้าอย่าง บี วาย ดี ก็ใช้อยู่นี่นะบอก เอ็ม เอส ไอ เนี่ยใช้มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับผมนะลำโพงนะครับจะเป็นแบบ หก ตัวนะครับ ถูกซ่อนไว้ตรงบริเวณนี้ ด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเป็นที่อยู่ของลำโพงทั้งหมดเลยนะ สุดท้ายปิดท้ายในส่วนนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ Intel Core ไอ เก้า นะครับ การ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ คราวนี้มาดูที่ขอบข้างๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ ขอเริ่มจากด้านนี้ จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Micro เอส ดี Card Reader ถัดมานะครับก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะครับ หนึ่ง ช่อง ตัวนี้ก็จะรองรับการโอนข้อมูลได้ แล้วก็ต่อจอแยกได้ผ่านทางตัว DisplayPort นะครับ อีกฝั่งหนึ่งสำหรับตัวพอร์ตต่างๆนะครับ นี่เลยช่องต่อไฟและไมค์นะครับ แล้วก็ Thunderbolt สี่ ตัวนี้ Full Function นะครับ โอนข้อมูลได้ต่อจอแยกได้ แล้วก็ชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องได้ด้วยนะ ถัดมาก็จะเป็น ยู เอส บี Type A สามจุดสอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็จะเป็นช่องต่ออะแดปเตอร์แบบสี่เหลี่ยมบล็อก B หัวแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนเหมือนกันยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มีคำว่า เอ เอ็ม จี นะครับทำแบบนูนต่ำเอาไว้อยู่ เฮ้ย เท่ดีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคำว่า เอ็ม เอส ไอ อ่าก็เรียกว่าเรื่องของงานดีไซน์จัดเต็มเป็นอย่างดี คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปแกะตัวเครื่องข้างในกันต่อดีกว่า มาดูเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ การแกะฝาล่างนะครับก็ทำได้ไม่ยากเลยใช้ไขควงสี่แฉกนะครับสกูไลไขควงนั่นแหละนะครับ screwdriver นั่นแหละนะครับผมโอเค แกะมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอืมมันดูดีแล้วก็พรีเมียมแบบไม่แพ้ภายนอกเลยเนาะระบบระบายความร้อนนะครับ Cooler Boost ไฟ นะครับ Heat Pipe แบบ share pipe เป็น ห้า เส้น ก็เรียกว่างานดีงานพรีเมียมเลยพัดลม สอง ตัวขนาดใหญ่นะครับ เป่าออกสี่ทิศทางด้วยกัน แล้วก็ถ้ามองจากด้านข้างนะเห็นว่ามันบางมากๆเลยตัวเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวแรมเองนะครับ ก็จะเป็นแรมนะครับ ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ใส่มาแล้วเป็น สิบหก กิกะไบต์ สองตัว เราสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีกนะครับ เป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคิดว่า สามสิบสอง กิกะไบต์ก็ก็ก็เหลือเฟือแล้วนะครับในส่วนของตัว เอส เอส ดี นะครับ Solid เนี่ยเขาให้มาแล้วเว้ยสองเทราไบต์หนึ่งตัว เฮ้ย เหลืออัปเกรดนะครับ อีก หนึ่ง สล็อต จะใส่สองบวกสองเป็นสี่เทราไบต์ก็ทำได้ เจ๋งปะนี่แหละคือโน้ตบุ๊กเกรดบนนะครับเขาใส่แบบไม่มีกักเลยทีเดียว อื่นๆนะครับ ก็เป็นพวกการ์ด Wi-Fi Cooler ตัวนี้เนาะ แบตเตอรี่ก็ก้อนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้า วัตต์อาวก็ก้อนเบลเลอร์เลย ใช้แบตได้นาน ลำโพงนะครับ ก็จะเป็นแบบ หก ตัว โดยเป็นวูฟเฟอร์นะครับ แบบ สี่ ตัวด้วยกัน ซึ่งจะเห็นว่ามี driver ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าด้านล่างของตัวเครื่อง ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่อีก หนึ่ง ดอก หนึ่ง driver ด้วยกัน แล้วก็จะมีตัว tweeter นะครับ ตรงนี้อยู่อีก หนึ่ง จุดด้วย อ่า ก็ลำโพงลงกันแล้วนะครับ วูฟเฟอร์ สี่ tweeter สอง ก็รวมเป็น หก ตัวให้เสียงที่ดีที่ดังมากๆ แล้วก็นี่คือภายในของ เอ็ม เอส ไอ เครื่องนี้นะครับ นอกเหนือจากตัวเครื่องนะครับที่เราได้รับแล้วแน่ๆเนาะเราจ่ายตังค์อะเนาะ <laughs> เราก็จะได้ส่วนของตัว bundle ต่างๆด้วยนะครับ ตั้งแต่อันนี้เลยนะครับซองใส่เฮ้ยมีความเป็น เอ เอ็ม จี นะครับอ่าซองใส่นะไล่มานะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้าจอแล้วก็เป็นผ้ารองเครื่องระหว่างตัวคีย์บอร์ดกับตัวหน้าจอด้วยเวลาพับฝาอ่าอันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะ นอกจากนี้นะครับเมาส์ gaming นะครับมีไฟ อาร์ จี บี จัดเต็มก็มีมาให้เหมือนกันแบบนี้เออแล้วก็มีสายรัดแบบตีนตุ๊กแกด้วยนะครับ ที่เป็นโลโก้ ตัว MSI AMG แน่นอน แผ่นรองเมาส์ ก็มีมาให้เห็นไหม มีการทำ stitching นะครับ สีแดง อ่าสวยงามนะครับในส่วนนี้ ก็เรียกว่ารายละเอียดดีมาก ๆ เลยทีเดียวอะแดปเตอร์นะครับเช่นเดียวกันก็จะเป็นโลโก้ MSI AMG อีกนะ โดยจ่ายไฟนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกัน ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอันนี้คำว่า cord เนาะ จะเป็นกระเป๋าใบเล็กนะ แบบนี้ที่ไว้ใส่พวกอะแดปเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อื่นก็ได้ พวกเมาส์ก็ได้ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ insert ข้างในอีกนะครับ ปิดท้ายนะครับกับตัวโปสการ์ดเท่ๆ เก๋ๆ จากทาง MSI AMG Motorsport ตัวนี้นะครับ ทดสอบชั่งน้ำหนักจริง ๆ ของตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดเก้า เฮ้ย ตามที่เขาบอกก็คือ หนึ่งจุดแปดแปด ก็แอบหนักกว่านิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเข้าใจได้นะครับ คราวนี้เราลองมาชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์ดีกว่า แล้วก็ power cord ด้วยนะครับผม น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สองจุดหก กิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ทั้งแรงแล้วก็ทั้งเบาในเครื่องเครื่องเดียว สรุปรีวิวนะครับสำหรับ MSI Stealth 16 Mercedes-AMG Motorsport เครื่องนี้รุ่นนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าซื้อที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้ ทั้งจากที่มันเป็นตัว Exclusive Limited นะครับ ที่ทาง MSI แล้วก็ทาง Mercedes-AMG เนี่ยร่วมมือกันทำขึ้นมาเนาะ ส่วนอื่นๆนะครับ สเปคก็แรงลื่นนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ก็จะเต็มทั้งตัวหน้าจอลำโพง คีย์บอร์ด หรือว่าพวก gaming ต่างๆด้วยกัน แล้วก็จากการทดสอบใช้งานจริง บอกเลยว่ามันน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าใครนะครับ ขับรถเบนซ์อยู่แล้วเป็นแฟน Mercedes-AMG อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เรียกว่าของต้องมีของต้องเก็บเลยทีเดียว ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็มาบอกได้เช่นเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเช่นเดิมด้วยสำหรับในคลิปนี้AdminPongขอตัวไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ